she can صوريه لا ออกดูจากดูวางไว้จากมือถือก่อนนะครับถ้าคู่เลนะครับเอาจากไปถ้าคู่เนี้ยเออคู่เนี้ยไม่ทางดูฟันถ้าคู่นี้ยเอาจากไปหน้าไม่ไหมทางหน้าวะหน้าแม่แก้วไม่แก้วเนี่ย อืม <c ười> <c ười> không phải hả dạo thấy sợ